ลิเวอร์พูลนะครับร่วมล่าตัวควิชาควารัสเคเลียในเดือนมกราคมนี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีรายงานนะครับบอกว่าทางนาโปลีนะครับตอนนี้พิจารณาตัวนะครับพร้อมที่จะปล่อยทางควิชาควารัสเคเลียออกจากทีมนะครับหากได้ราคา แปดสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่งก็มีหลายทีมในยุโรปเลยนะครับที่อยากจะได้ตัวไปร่วมทีมนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็มีสโมสรอย่างเปแอสเชนะครับที่มีรายงานบอกว่าในเวลานี้นะครับก็พร้อมจะทุ่มเงิน แปดสิบ ล้านยูโรตามที่นาโปลีต้องการนะครับแล้วก็พร้อมมอบสัญญากับทางควารัสเคเลียนะครับโดยมีการทุ่มค่าเหนื่อยนะครับมากกว่าเดิมถึง สี่ เท่าตัวนะครับโดยในปัจจุบันนี้นะครับสัญญาของควารัสเคเลียนะครับกับนาโปลีมีไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วเขารับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองครับ นอกจากสโมสรอย่างเปแอสเชแล้วนะครับก็มีสโมสรอย่างเชลซีครับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ tier หนึ่งนะครับอย่างดิเลติก ยู เค นะครับโดยเดวิดออนสตีนครับรวมไปถึงพอจอยครับซึ่งเป็นนักข่าว tier หนึ่งของลิเวอร์พูลนะครับก็ออกมารายงานครับบอกว่าในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับอยากจะได้ตัวทางควิชาควารัสเคเลียนี้ไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับโดยสถานการณ์ดังกล่าวนะครับมันก็อาจจะสืบเนื่องจากเรื่องของทางโมซาร่านะครับเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลกับบังโมยังไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้นะครับซึ่งเดิมทีนะครับลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้ว่าเล็งซื้อผู้เล่นในตำแหน่งของปีกมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นไปณเวลานี้นะครับมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องดึงตัวทางควารัสเคเลียมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับนี่เป็นรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ถือว่ามีโอกาสไม่น้อยเลยนะครับทั้งเปแอสเชครับรวมไปถึงทางลิเวอร์พูลครับซึ่งลิเวอร์พูลเองแน่นอนครับยังไม่สามารถต่อสัญญากับบังโมได้การดึงควิชาควารัสเคเลียมาเป็นตัวสำรองเอาไว้แบบนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่มันอาจจะมาแทนที่ของโมซาร่าได้เหมือนกันแหละครับ สำหรับทางฝั่งของควิชาควารัสเคเลียนะครับฤดูกาลที่เขาพีคสุดๆนะครับนั่นก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับตอนนั้นนะครับก็สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึกเซเรียอาอิตาลีนะครับและก็พานาโปลีนะครับสามารถคว้าแชมป์สกูเดโตได้สำเร็จครับ สำหรับสถิตินะครับของทางควิชาควารัสเคเลียในตอนนี้นะครับลงเล่นกับนาโปลีไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด นัดครับ ซัดไป สามสิบ ประตูแล้วก็ทำอีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ด้วยกันนะครับก็ถือว่าตอนนี้เป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งนะครับของทางนาโปลีครับซึ่งก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะครับจะมีทีมไหนหรือเปล่านะครับยื่นข้อเสนอจำนวน แปดสิบ ล้านยูโรไปให้กับทางนาโปลีนะครับแต่ที่แน่ๆครับเปแอสเชเป็นหนึ่งในทีมที่อยากจะได้ตัวไปร่วมทีมเป็นอย่างมากครับเพราะว่าในเวลานี้นะครับกองหน้าของเปแอสเชนะครับก็ยังไม่มีใครที่เป็นระดับเกรด A นะครับซึ่งตอนนี้มีอุสมันเดมเบเล่ครับแบดลีย์บาโคล่านะครับโคโลมัวนี่นะครับซึ่งการได้ตัวนักเตะอย่างควิชาควารัสเคเลียไปก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของพวกเขานะครับก็ต้องมารอดูกันเลยครับดูจากสถานการณ์ณตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าสองทีมเต็งนะครับที่ได้ตัวควารัสเคเลียไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือเปแอสเช และอีกหนึ่งทีมครับก็คือทางลิเวอร์พูลนะครับที่อาจจะเอาควิชาควารัสเคเลียมาแทนที่ของโมซาร่านะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ได้ตัวควารัสเคเลียมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เลยหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่าดูจากข่าวแล้วมีความเป็นไปได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ